สวัสดีครับ จากนายห้อยไก่นะครับ มาดูลูกชายตัวใหม่ของฟาร์มกันตัวนี้ แกรักของแกมากนะ ส่ง รถเดชาแล้วก็รถเดชาไม่ขึ้นมาทางภูซางนะครับฝากรถเมล์มาอีกทีนึงเป็นห่วงมากเลย โอเคนี่มาสภาพดีก็โอเคแล้วครับ นี่นะ ยังโอเคอยู่นะครับ เล็บอะไรก็ดำสนิทนะครับ นิ้วไม่งอนะใช้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูปากน้องกัน โอเคเห็นเพดานนะครับ เพดานนี้ถือว่าดำสนิทนะครับ ลิ้น จะว่าดำก็ไม่ดำนะออกเป็น โอเคเห็นเพดานนะครับ เพดานนี้ถือว่าดำสนิทนะครับ ลิ้น จะว่าดำก็ไม่ดำนะออกเป็น เทาดำนะครับ ตัวนี้ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอถ่ายวิดีโอดูหน่อย เดี๋ยวจะเอาลิ้นออกมาให้ดูนะครับ เคต่อนะครับเมื่อกี้วิดีโอหลุดไป อันนี้ให้ดูลิ้นนะครับจะว่าดำก็ไม่ได้ดำสนิทนะครับ ก็ออกเป็นเทาดำนะครับ ปลายลิ้นดำกว่านิดหน่อยแล้วก็โคนลิ้นก็จะออกเป็นเทาครับ แต่ไม่ขาวนะครับเป็นเทา เราดูใต้ลิ้นกัน ใต้ลิ้นดำกว่านะครับ โอเค มาถึงละ ตามนี้เลยครับ โอเคสวัสดีครับ ครับผม มาให้ดู สายลิ้นดำตัวแรกที่ผมเอาเข้ามานะครับ ของนายห้อยนะครับนายห้อยไก่ จับโฟกัสไม่ค่อยได้ เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เองนะครับ 10:10 น.ส่งมาเมื่อวานกับรถเดชา สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ส่งรถเมล์มาอีกต่อหนึ่งดีที่ไม่มีปัญหานะครับ นิ้วอะไรทุกอย่างตรงนะ โอเคเลย ดูจากสุขภาพไม่น่ามีปัญหาอะไรครับไม่มีหวัดไม่มีอะไรครับ นี่ก็ให้ไบโอนะผสมน้ำหมักอ่อนๆเพิ่งมาถึงจะได้พักนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ผมทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ ของพี่นายห้อยแจ้งว่าพ่อแม่พันลิ้นดำ 100% นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ลิ้นไม่ได้ดำสนิทนะครับออกเป็นสีเทาดำ นะครับแต่ก็ดีกว่า ไก่เพดานดำทั่วไปนะครับตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็ค่าตัวเต็มก็ 6,000 บาทนะครับแล้วก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ก็ช่วยค่าส่งค่าอะไรกันไป ตามนี้เลย โอเคยินดีต้อนรับนะครับตัวนี้ อาจจะต้องส่งต่อให้ เพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าไม่งั้นถ้าเกิดเขาไม่เอาก็ ผมก็จะเก็บไว้เองนะครับ โอเคสวัสดีครับ